สำหรับท่านใดที่สนใจในพระเครื่องนะครับ คลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยครับ นี่คือเหรียญครูบาดวงดีรุ่นพิเศษปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ครูบาดวงดีสุภัทโท อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ รุ่นพิเศษห่มคลุม ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด คณะสงฆ์ได้จัดสร้างถวายร่วมกับพิธีปลุกเสกที่วัดพระธาตุดอยสุเทพวรมหาวิหาร พร้อมเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัย ข้างนาค หลังยันดวงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีคณาจารย์ดังร่วมปลุกเสก หนึ่งร้อยแปด ทั่วประเทศทั้งเหนือและใต้นะครับ มีหลวงพ่อวัดเกตูม กรุงเทพมหานครเป็นประธานเจ้าพิธี พระนั่งปก ยี่สิบแปด รูป ปลุกเสก สี่มุมนะครับ พระร่วมพิธี แปดสิบ รูป รวม หนึ่งร้อยแปด รูป อาทิเช่น ครูบาดวงดีวัดท่าจำปี ครูบาพรหมา วัดพระบาทตากผ้า ครูบาธรรมชัย วัดทุ่งหลวง ครูบาชุ่ม โพธิโก วัดวังมุย ครูบาอินถา วัดน้ำบ่อหลวง ครูบาสม สุมโน วัดทุ่งน้อย หลวงปู่คำแสน วัดสวนดอก หลวงพ่อบุญมี วัดท่าสะต๋อย ครูบาอินตา วัดห้วยหยาบ ครูบาขันแก้ว วัดสันพระเจ้าแดง หลวงพ่อเมือง วัดท่าแหน ครูบาคำ วัดพระบาท จังหวัดลำปาง ครูบาคำตัน วัดดอนจืน ครูบาน้อย วัดบ้านปง นอกจากนี้ก็ยังมีหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี หลวงพ่อสุด วัดกาหลง หลวงพ่อคง วัดวังสับพรส หลวงพ่อสาย วัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อเสง วัดกัลยา หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เป็นต้นนะครับ คณะสงฆ์ได้จัดสร้างถวาย ร่วมกับพิธีปลุกเสก ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ มหาวรวิหาร จำแนกแยกเหรียญได้ดังนี้นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทอง หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนิกเกิล หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำ สามพัน เหรียญนะครับ ครูบาดวงดีวัดท่าจำปีเชียงใหม่ พระเถระลูกศิษย์ ครูบาศรีวิชัย และครูบาขาวปี เป็นพระที่มีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยสี่ ปี มรณภาพเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับพระเครื่องของท่านมีประสบการณ์กล่าวขานกันมากนะครับ เรื่องโชคลาภเมตตาค้าขาย ชื่อของท่านเป็นมงคล จึงทำให้มีผู้นิยมนำพระของท่านบูชา เชื่อว่าจะทำให้เจริญรุ่งเรือง โชคดีเหมือนชื่อของหลวงปู่นะครับ ในพื้นที่แถวเชียงใหม่นิยมสะสมกันมากเลย ทำให้พระเครื่องของท่านหายาก และมีราคาแพง เราเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ